สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามาดูนักกีฬาร่มบิน
ทำถึง
โดดร่มบินกันครับผม ที่เขาระเบิด ฝนเพิ่งหยุดไปครับ บรรยากาศโดยรอบ
สี่ร้อยสองร้อยห้าสิบ ซื้อมา
นี่มากับ
หกหมื่นห้าซื้อมือสอง
ทีมงาน สองคน บรรยากาศดีครับเขาระเบิดลมพัดเย็นสบาย นี่ครับผม ร่มบินที่เขาระเบิด หยุดแล้วครับลม เมื่อกี้กำลังจะบินนะครับแต่ฝนตกมาพอดี ก็เลยบินไม่ได้ ตอนนี้ครับผมบินได้แล้วครับผม ครับ
มึงไปหาไม้มาค้ำไปเนี่ยแล้วมีขาตั้งงูสงสาร มึงเอาขวานกูไปตัดมาก็ได้ไม้อะ ยาวมึงอะเดี๋ยวกูไปหาไม้
ท้องฟ้า เปิดละ ฝนเพิ่งหยุดไป มีแดดอ่อนๆ อันนี้ เหมือนจะเป็นฝรั่งนะครับฝรั่งใช่ใช่ฝรั่ง สองสองคน สุดยอดครับผมกำลังจะบิน บรรยากาศได้ครับผม นี่ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง
กำลังบิน โอเค ไปแล้วครับผมไปแล้ว นี่ สุดยอด นี่ ลมยังไม่ได้ครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้สุดยอดสวยงาม นี่ ไปแล้ว เดี๋ยวฝรั่งอีกท่านกำลังจะตามไป นี่ ไปแล้วลม หมุนไปแนวนั้น ยังอยู่นี่ครับยังอยู่นี่ ที่สุดที่สุดโอ้สวยงาม นู่นนี่ครับ ท่านแรกบินอยู่ข้างบน คลื่นเพลงอยู่ชมวิวบรรยากาศสวยๆ ฝรั่งท่านที่สองครับผมกำลัง จัดลม เขาระเบิดครับ กีฬาร่มบิน วิวสวยครับวิวข้างบน ไม่ร้อนครับลมพัดเย็นดี บรรยากาศได้เลย ฝนเพิ่งหยุดไปนะครับ ฟ้าเปิด มีแดดอ่อนๆ นะครับ ได้ละ ครูฝึก กำลังนัดแนะ นี่ ขึ้นแล้วครับลมกลางแล้ว นะครับต้องให้ลมกลางก่อนนะครับมันออกตัวไม่ได้ ได้แล้วครับ โอเคไปแล้วครับ very good สวยงามครับผม ขึ้นได้แล้วครับผม ขึ้นได้แล้วมาแล้วครับ นี่ครับท่านอีกท่านแรกครับผมกำลังบินอยู่บนท้องฟ้าอยู่เลย มาละกลับมาละ เมื่อกี้ไปไหนไม่รู้อันนี้ครับท่านที่สอง นู่นครับท่านที่สอง รีบๆไปไกลละ <laughs> นี่ท่านแรกท่านแรกยังอยู่นี่อยู่เลย ท่านที่สามครับกำลังจะตามไป อันนี้ ท่านที่สามครับผมฝรั่ง กำลังจะขึ้นบิน ดู
ดูฝรั่งคนนู้นครั้งแรกนะ
ฮะ
เล่นวันนี้ครั้งแรกเลยนะที่ไปก่อน
โอ้
แต่คนนี้เขามือโปรแล้วเนี่ย
โอ้ท่านแรกครับผมจะลงแล้วนู่นครับสวนปาล์มท่านแรกครับผมจะลงแล้วมือแรกครั้งแรกนะครับผมครั้งแรกคนนั้น
แต่คนนี้ professional แล้ว
นู่นนู่นนู่นครับ คนที่สองที่โดด จะลงแล้วแต่คนนี้เนี่ยนี่ โดดครั้งแรก คนแรกเออนี่ professional แล้ว ติดลมบนครับไม่ไม่ร่วงง่ายๆแต่คนนี้ครับโอ้โหจะลง <laughs> อ่าคุณคิดว่าไงครับผมการโดดร่ม
พี่เขาบอกสนใจเปล่าเนี่ยเขาเขา
เข้าเพจได้ครับพี่เพจ
สน สนสนใจได้นะเกาะ
ที่ที่ที่ระยองนี่
เขาบอก เขาบอกสอนตั้งแต่ระดับแรก ต่ำๆก่อน
ตอนสอนจริงๆเขาไม่ได้สอนที่นี่เขาจะมีริมริมหาด
อ๋อ
อ๋อริมหาดเดี๋ยวริมหา สอนต่ำๆก่อน
โอ้โหโคตรเก่งเลยแล้วแม่นด้วยดูดิ
โอ้ย เออลงเป้าแล้วครับนี่ลง ลงแล้วครับผมครั้งแรกฝรั่ง นะครับลงแล้วครับนู่นลานจอดนะครับนะครับนะครับ
ยอดเลยฝรั่ง
นี่นี่นี่ครับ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 เห็นไหมครับ ลงจอด โอ้โหสุดยอด
เปิดไฟเปิดไฟ
ลงจอดได้เนียนมากครับ
ขนลุกเลยว่ะ
ครั้งแรกขนาดครั้งแรกนะครับครั้งแรกนะครับเนี่ย
ครั้งแรก
ฝรั่งครั้งแรกครับคนนี้
แต่คนนี้
อืมแต่คนนี้มือโปรเขาก็เลยติดติดลมบนครับลงลงยากหน่อย
มือโปร
ที่สุดอันนี้คน คนที่สามครับคนที่สาม
มามาดูคนที่สอง
คน ที่สามกำลังกำลังจะบินครับ
คนที่หนึ่งปลอดภัยแล้วคนดูคนที่สองต่อไป first flight เหมือนกันนะนั่นก็ first flight อะไรนะครับ ที่เข้าไปในโรงเรียนเนี่ย
นี่ครับคนที่สามกำลังจะลง คนที่สองลงไปแล้วลงจอดได้ปลอดภัยครับผม ตอนนี้คนแรกติดลมบนเลย อันนี้คนที่สามกำลังจะโดด นี่ครับมือโปรแล้วคนนี้ professional สุดยอดจริงๆคงจะเสียวน่าดูครับข้างบน อู้ นี่อยู่บนหัวนี่คนแรก คนแรกที่โดดครับ เราไปที่ไหนละ นี่มาดูคนที่สาม คนที่สามกำลังจะโดด บังคับให้นานมากอยู่บนท้องฟ้า นี่ครับ ฝรั่งคนที่สี่ ฝรั่งมาวันนี้รู้สึกจะสี่ท่านนะครับสี่ท่าน
ความจุเยอะจัง ถ่ายไม่นานแท้ ถ่ายนิดๆหน่อยๆ
กดไลค์ นุ่น
เฮ้ยไลฟ์สดเหรออ๋อไม่ใช่
นี่ คนที่สามครับ กำลังจะตามไป ฝรั่งอีกท่าน ขั้นแรกครับที่โดด ลงแล้วครับโอ้สวยงาม ลงเรียบร้อยครับลงเรียบร้อย นี่คนแรกที่โดด มือโปรจริงๆลงมาจนได้แน่นอน นี่ครับ กำลังบังคับลม ไปแล้วครับ ฝืนไม่ได้ครับโอ้โหทิศทิศทางลม นี่ เห็นไหม
สุดยอดเลยนะจ๊ะ
จะลงแต่ลงไม่ได้ครับ
ใช่ใช่ลงลงไม่ได้
เราต้องตามทิศทางลมนะครับผมฝืนไม่ได้นี่อันตราย ขึ้นบินอีกรอบ <laughs> ลงไม่ได้ครับ กำลังจะลง ท่านที่สามยัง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 ไม่ได้ขึ้นบิน อืม ท่านแรก บินเหมือนเดิม อันนี้อีกท่าน